สวัสดีครับทุกคนกฤษณ์ เกาะคาซิตี้ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณนุพอเพียงครับผมคุณนุสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพื้นที่อะไรครับคุณนุ
อ่าสถานที่จอดรถครับมาดู
สถานที่จอดรถนะครับ
สถานที่จอดรถในงานครับกำลังเตรียมพร้อมให้กับ
โอ
อ่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
โอเคครับผม
อำนวยความสะดวกให้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูครับตอนนี้ว่า ในการตัดหญ้าเตรียมพื้นที่จอดรถ งานประกวดพระเครื่องวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ ศูนย์แสดงสินค้าเซรามิก และหัตถอุตสาหกรรมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูครับ ครับไปเดี๋ยวคุณนุก็นำไปนะครับตอนนี้เรามาดูคนที่รับผิดชอบนะครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีท่านสทคมสันครับสวัสดีครับพี่มดครับโอ้โห นี่ครับคนดูแลเกี่ยวกับ
เห็นหลังก็
traffic เขาเรียก traffic หรือเปล่าครับ
เห็นหลังก็จำได้
เห็นหลังก็จำได้นะครับ สอนรามเทพิทักษ์เอาไม่ใช่
ได้ได้ไปไปไป
นะพี่ๆเขาก็มาดูนี่ครับ
ดูบอลมั้ง ไลฟ์สดอยู่เหรอ
โอ้ยไปแล้วพี่นี่ไปแหละ
ครับผม อันนี้ก็
นี่ซื้อรองเท้ามาแล้วนะ
นี่ครับเป็นพื้นที่จอดรถใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เล่นมา
ได้หลายร้อยคันครับ
ได้หลายร้อยคันโอ้โห
นี่ซื้อรองเท้า
นี่ครับจริงๆไม่ต้องตัดก็ได้ใช่ไหมครับ
ตัดครับไม่ต้องตัด
เข่ามันไม่ดี
ถ้าไม่ตัดก็เซียนพระเอารถไถมาด้วย
อ๋อไปแข่งแล้วเข่า
รถไถมาเลย นะครับ
ถ้าเราไม่ซ้อมถ้าไม่ฟิต
โอ้โห เตรียมพื้นที่ไว้กับพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องแล้วก็คนที่จะมาเที่ยวนะครับ
โอเค
ที่นี่
ที่จอดรถกว้าง
เขาเรียกฝูงฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำ
สบาย
กลัวสะบ้าเข่าผมหลุดอ่ะ
นี่ครับ ท่านสทคมสัน รับผิดชอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรับผิดชอบตรงโซนลานจอดใช่ไหมครับ
เป็นที่จอดที่จอดเครื่องบิน
ที่จอด
จอดเครื่องบิน
เอาเอาจริงเหรอ
จอดรถครับจอดรถ
ประมาณกี่กี่ร้อยคันครับวันนี้
ตอนนี้ได้จะสักสามสี่ร้อยคันได้ครับตอนนี้
สามสี่ร้อยคันโอ้โห
ครับ
ก็กว้างขวางครับที่เกาะคา จังหวัดลำปางบ้านเรา
อันนี้อันนี้ดูแลนี่ดูแลคนดูแลสถานที่คน
นี่ พี่ดูแลสถานที่นะครับพี่อะไรนะครับ
พี่ม่อนพี่ม่อนพี่ม่อน
พี่ม่อนครับโอ้โห เขาเรียกอะไรวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยรองรับคนที่จะมาเที่ยวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางในงานประกวดเนี่ยเต็มที่ใช่ไหมครับ
พร้อม พร้อมเลยครับ
พร้อมเลยนะครับโอ้โหนี่ครับเป็นไงครับเจ้าบ้าน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มาเที่ยวงานประกวดพระ สุดยอดครับผม
ครับมามากันเยอะๆครับมากันเยอะๆ
มากันเยอะๆนะครับ
งานสนุก
งานสนุกครับผม
มาเที่ยวหน่อย
เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นครับ ด้านใน นะเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับทุกคน
ก็ทีมงาน
<laughs> อันนี้ครับตอนนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆไปชมพื้นที่ข้างในนะครับว่ากว้างแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคุณนุพอเพียงจะพาเข้าไปดูนะครับซึ่งพื้นที่เนี่ยดูครับตรงนี้นะกว้างมากนะทุกคน มันจะมีหลายช็อตหลายโซนนะครับที่สำคัญนะทุกคนนะ อยู่ในร่ม นะห้องปรับอากาศดูครับฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ครับพื้นที่กว้างขวางมากนะทุกคน ไม่ใช่แคบๆนะดูจะเป็นนี่นะครับ แล้วมาดูโซนที่ เป็นโซน รับพระนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะแดง ไว้บริการนะครับ นี่แถวนี้นะฮะโอ้โหทุกคนดู กว้างมากนะทุกคน
แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับ
แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับเป็นห้องปรับอากาศนะทุกคนนะ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห กว้างมาก ประมาณ กี่ร้อยโต๊ะครับข้างในครับคุณนุ
ข้างในนี้เตรียมไว้ประมาณห้าถึงหกร้อยครับผม
ห้าถึงหกร้อยโต๊ะนะครับ ดูครับทุกคน พี่ๆแม่บ้านเขาก็ทำความสะอาดกันอยู่นะ กว้างมากนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นห้องปรับอากาศนะทุกคนส่วนโซนทางด้านนู้นก็จะเป็นโต๊ะ เป็นเวทีนะครับ นี่ กว้างขวางครับพี่ๆเพื่อนที่มีความชื่นชอบใน พระเครื่องนะครับวัตถุมงคล มีพระเครื่องมีเครื่องรางมีวัตถุมงคลที่ตัวเองชื่นชอบแล้วก็อยากนำมาประกวดนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเพราะว่า วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้ก็เป็น วันเสาร์อาทิตย์ นะครับ เหมาะมากนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวได้ครับที่ศูนย์เซรามิกอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับผม ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเกาะคานะครับง่ายๆเลยนะครับฝั่งถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับผม นี่พื้นที่กว้างขวางมากทุกคนดูสถานที่อะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำ ที่บริเวณงานประกวดเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ไปครับไปดูกันเลยครับ นี่ทุกคนก็เป็นโซนห้องน้ำนะทุกคนเดี๋ยวพามาดูโซนห้องน้ำในศูนย์จัดแสดงนะครับผม นี่ครับห้องน้ำเอ้าคุณนุ โอ้โห พามารีวิวห้องน้ำไงเนี่ย
ขอเชิญครับห้องน้ำสะอาด
โอ้ห้องน้ำนะครับโอ้โหดูครับสะอาดสะอ้านนะครับ
สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ
ดูครับ อันนี้พี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องที่มาแล้วก็มางานประกวดนะครับสบายใจได้นะห้องน้ำมีไว้บริการ
ว้าว ห้องน้ำสวยครับห้องน้ำสวยมาก
นี่ครับ นี่นะห้องน้ำดีนะครับผมชักโครกนะครับเป็นแบบชักโครกนะอ่างล้างมือล้างหน้านะครับ โถปัสสาวะ โอเคครับห้องน้ำแจ๋วครับผม ไปเป็นยังไงครับ คุณนุกับผมพาไปดูพื้นที่พาไปดูห้องน้ำแล้ว น่ามาเที่ยวมากทุกคนกว้างขวางใช่ไหมครับคุณนุ เป็นห้อง
มากันเยอะๆนะครับ
เป็นห้องปรับอากาศด้วยเสาร์อาทิตย์นี้ครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดลำปาง ศูนย์แสดงสินค้าเซรามิกและหัตถอุตสาหกรรมนะครับอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานประกวดพระเครื่อง จังหวัดลำปาง และเหรียญคณาจารย์นะครับมาเยอะๆนะครับผม
มากันเยอะๆนะครับมากันเยอะๆนะครับ